กินไง อือหือ
เอ้ากระจกไม่แดงแล้ว
อือหือนี่บอกเลยแทะหมูนี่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 ตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้นี่พ่อบอกให้เลยว่า
ของกันต่อดีกว่า
ทีเด็ดลูกอือหือ
หลอนชะมัดเลย
อือหือ อือหือเป็นไง ทีเด็ด
เดี๋ยวที่นี่มันผ่านการทดลองอะไร
เนี่ยโอ้โหยิ่งโดยเฉพาะมันหมูนะลูกพ่อบอกให้
ใช้กุญแจสีฟ้านะ
อร่อยจริง
ที่มีประโยชน์บอกด้วยเผื่อว่าจะเจอห้องอะไรที่มัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกมันหมู อือหือ อือหือ
ไม่มีเลย
ถ้าแม่เองนะแม่จะให้กินอะไรรู้ป่ะ
เขียวเอาไปเปิด
มันแห้งๆหมูแห้งๆอย่างเงี้ย
มีคนใส่แว่น
ใช่ไหมเออ
สารมันก็แล้วข้าจำสีอะ
ลงมาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
ให้กินหมูแห้งๆนี่นี่นี่ลองกินอันนี้ลองกินอันนี้ก่อน
แบบแบบใด
พ่อบอกให้ว่าอร่อยนี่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  ชิ้นนี้เออนั่นแหละ เป็นไง เป็นไง โอ้โหทีเด็ดบอกแล้วลูกทีเด็ด
เลยดิมีตัวอะไรมาเปล่า